สักครู่เราน่าภาคภูมิใจนะท่านคณะกรรมการแล้วก็ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะตอนนี้เรามีวิศวกรที่จบไปแล้วไปเรียนวิศวกรนะของเครือข่ายของคุณสมเกียรติไม่ต่ำกว่า50 คน นะไม่ต่ำกว่า50 คนจริงๆคุณสมเกียรติเนี่ยได้รับทุนไปเรียนระดับปริญญาเอกนะเขาขอเรามา5 ปีแล้วยังไม่ไปนะศูนย์วิจัยแห่งชาติยังไม่ไป นะตรงนี้นะครับหลักสูตรเรามีทั้งหมดนะเมื่อก่อนเป็นโปรแกรมเรานี้เป็น10 หลักสูตรให้ท่านเห็นนิดนึง นะครับ หลักสูตรแรกครับนะเราใช้ข้อเตรียมวิศวกรรมสถาปัตยกรรม นะเพื่อที่จะให้นักเรียนนะที่ไปประกอบอาชีพด้านวิศวกรรมตรงนี้ตอนนี้ไปเรียนกันเยอะนะครับหลักสูตรที่2ครับ วิทยาศาสตร์สุขภาพ ซึ่งโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนอำเภอเราไม่สามารถที่จะไปแข่งโรงเรียนจังหวัดให้ไปทำเป็นแพทย์หรือสาธารณสุขหรือไปทำนั้นเยอะนะฮะแต่เรามาเอาในเรื่องเตรียมวิศวะครับให้นักเรียนมาเรียนวิศวกรรมต่างๆตรงนี้นะครับหลักสูตรที่3ครับ หลักสูตรที่3ก็คือเตรียมวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เรามีห้องคอมพิวเตอร์อยู่3ห้องให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถคอมพิวเตอร์ไปเป็น เรื่องของโปรแกรมเมอร์หรือไปเรื่องต่างๆนี้ หลักสูตรที่4ครับคือนักเรียนในเรื่องของภาษาที่ได้เห็นนะเราก็คือในเรื่องของภาษาจีนเพื่อสื่อสารธุรกิจนะเรามีเปิดในเรื่องของเตรียมศิลป์ ธุรกิจในหลักสูตรที่5ครับ นักเรียนที่สนใจก็คือภาษาญี่ปุ่นนะเราเป็นศูนย์ภาษาญี่ปุ่นของจังหวัดพะเยานะครับเพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นเราไปประกอบอาชีพธุรกิจต่างประเทศญี่ปุ่นเรามีเครือข่ายจากประเทศญี่ปุ่นมาสอนที่ของเรานะครับหลักสูตรที่6นะครับเตรียมนิเทศและมนุษยศาสตร์ก็คือเพื่อให้นักเรียนอีกส่วนหนึ่งที่มีความถนัดนะที่ในเรื่องของการพูดนะในเรื่องมนุษยสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่จะไปเรียนแล้วก็หลักสูตรที่7ครับ นักเรียนที่จะไปประกอบอาชีพก็คือนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะฮะก็เป็นเรื่องของกฎหมายหรือจะไปเป็นของตำรวจนะคือหรือไปเรียนของนิติศาสตร์นะครับก็อีกในหลักสูตรที่7ส่วนหลักสูตรที่8คือนักเรียนที่มีความสามารถในเรื่องศิลปะเรียนการแสดงและการออกแบบนะครับก็คือศิลปะและการออกแบบนะครับที่เราให้กับนักเรียนและหลักสูตรที่9ครับก็คือในเรื่องของมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่จะต้องไปเตรียมเป็น ช่างนะครับอาชีพคือช่างเชื่อมโลหะแผ่นเราได้มีการ MOU กับวิทยาลัยเทคนิคนะครับ ที่ของพะเยาและหลักสูตรสุดท้ายธุรกิจบัญชีนะครับหลักสูตรนี้ก็เพื่อให้นักเรียนไปประกอบธุรกิจ ทั้งหมดเรามีทั้งหมดอยู่10หลักสูตรให้นักเรียนเลือกแต่เฉพาะนักเรียนเตรียมนะนักเรียนเตรียมอันนี้ก็คงจะรายละเอียดนั้นจะอยู่ในบูธของหลักสูตรนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจท่านประธานคณะกรรมการและกรรมการเรามีนักเรียนทุนมทสครับ ท่านผู้อำนวยการอุทธรณ์นาดารกุลในปี58เราอยู่1ท่านปี59ท่านดูแลอยู่1ท่านเป็น2นะครับผมมาต่อยอดครับปี661อีก1ท่าน62แล้วก็เว้น63และก็64เมื่อกี้ก็คือนางสาวกนกพิษอุปลักษณ์ 4.00 ครับคุณพ่อเป็น จบวิศวกรนะครับเป็นในเรื่องสถาปัตยกรรมตอนนี้ได้ทุนมทสเพราะฉะนั้นโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมตอนนี้ได้ทุนมทส5คนครับ5คนนะก็คงจะเป็นสิ่งที่ว่าเรามีความจงรักภักดีต่อสถาบัน นะโดยเฉพาะสถาบันชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ส่วนรายละเอียดครับรายละเอียดเราจัดบูธต่างๆอันนี้ก็คงจะนำเรียนว่าแม่ใจวิทยาคมเรา50ปีเราจะก้าวไปข้างหน้าและคิดโรงเรียนก็คือโรงเรียนนวัตกรรมระดับชาติให้นักเรียนคิดเป็นนวัตกรรมการสอน1คนต่อ1การสอนต่อ1ภาคเรียน แล้วก็ทุกคนก็คิดนวัตกรรมอย่างเช่นครูจงจิตเนี่ย ห้องเรียนก็จะเป็นห้อง8x8ครับ คนทุกคนจะคิดว่า8x8แต่ครูจงจิตเนรมิต 8x8 เป็นยานอวกาศประตูเข้าไปเป็นประตูยานอวกาศเข้าไปในห้องตรงนั้นเป็นยานอวกาศไปเรียนรู้ในยานอวกาศแต่อยู่ได้ไม่นานครับครูจงจิตจะสอนอยู่ข้างนอกสอนทฤษฎีและบอกว่าเราจะต้องไปปฏิบัติในยานอวกาศแล้วก็เข้าไปในห้องแลบในช่วงเวลาไม่กี่นาทีให้เสร็จสิ้น20นาทีแล้วก็หมดเวลาไม่หมดก็ต้องรีบออกจากยานครับออกจากยานแล้วก็มาสรุปในห้องเรียนเป็นเทคนิคการเรียนเด็กจะไม่เบื่อว่าถ้าเรียนอยู่ในห้องเรียน50นาทีเบื่อแน่นอนเรียนห้องเรียนต้อง10นาทีหลังจากนั้นก็ไปปฏิบัติยานอวกาศเสร็จแล้วต้องรีบมาสรุปบางคนทันบางคนไม่ทันก็ต้องปรับตัวไปอันนี้ก็คงจะนำเสนอคร่าวๆในเรื่องของหลักสูตรจัดการเรียนการสอนให้ท่านคณะกรรมการได้รับทราบครับก็คงจะสรุปตอนนี้ต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของการชมนิทรรศการหรือการ ตอบในเรื่องข้อซักถามครับขอบคุณมากครับเชิญพิธีกรต่อครับ
ครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการวิจิตร วงศ์ชัยเป็นอย่างสูงนะครับและขอเรียนเชิญคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เยี่ยมชมนิทรรศการนำเสนอผลกิจกรรมที่ผ่านมาเรียนเชิญครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของการเดินเยี่ยมชมนิทรรศการที่นักเรียนแล้วก็หน่วยงานต่างๆได้จัดเตรียมไว้นะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ท่านผู้อำนวยการวิจิตรวงศ์ชัยก็ได้ อธิบายถึงหลักสูตรที่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมได้ จัดแผนการสอนการเรียนการสอนให้ เหมาะสมกับตัวผู้เรียนครับเน้นที่ตัวผู้เรียนเป็นหลักแล้วก็ได้ผลจริงนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างจะทันสมัยครับผมแล้วเดี๋ยวจะได้ผมจะเก็บบรรยากาศการเยี่ยมชมบูธต่างๆครับ นี่ แต่ละสาระการเรียนรู้ก็จะเตรียมตัวต้อนรับ คณะกรรมการนะที่มาประเมินเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมในบรรยากาศการเยี่ยมชมบูธครับ